สวัสดีครับ พบกับทีมงานอวยฟุตบอลครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับ วันนี้มาฟังเรื่องราวของฟุตบอลไทยกันบ้างครับ ประกาศออกมาแล้ว 24 แข้งช้างศึกครับ ชุดชิงแชมป์อาเซียน 2022 ประกอบไปด้วยผู้รักษาประตู กิตติพงษ์ ภูแถวเชือก กำพล ปฐมอรรถกุล สลานนท์ อนุอินทร์ กองหลังก็มีธีราทร บุญมาทัน ศศลักษณ์ ไหประโคน พรรษา เหมวิบูลย์ กฤษดา กาแมน เฉลิมศักดิ์ อักขี สุพนันท์ บุรีรัตน์ จักรพันธ์ ไพรสุวรรณ ฉัตรมงคล เรืองรัตนโรจน์ กองกลาง สุมัญญา ปุริสาย บดินทร์ ผาลา เจริญศักดิ์ วงษ์กรณ์ สารัช อยู่เย็น ศิวกร เตียตระกูล พีรดล ฉ่ำรัศมี ชาญณรงค์ พรหมศรีแก้ว วีระเทพ ป้อมพันธ์ เอกนิษฐ์ ปัญญา สรวัตร เดชมิตร และกองหน้ามี 3 คนครับ ธีรศิลป์ แดงดา อดิศักดิ์ ไกรษร ปรเมศวร์ อาจวิไล ตามลุ้นตามเชียร์กันได้ครับ ทีมชาติไทย